สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เรามาอยู่กับ NONGYOSGAMER คนเดิมนะครับผม ยังอยู่กับเกม FallGuys เหมือนเดิม แล้วก็เรายังไม่ได้มงกุฎเหมือนเดิมเช่นกันนะครับผม แต่ตอนนี้เราก็ใส่แต่หมวกกันน็อกไปก่อน ในวันข้างหน้าเราต้องใส่มงกุฎแน่นอนนะครับผม วันนี้นะครับเรามาแค่ซ้อมครับ เป็นการซ้อม ฝึกฝนตัวเองไปเรื่อยๆครับผม ความพยายามอยู่ที่ไหนครับ ความสำเร็จอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวผมจะไปเล่นเลยนะครับผม ซ้อมเดี๋ยวนี้เลย ตั้งใจซ้อม จะได้เก่งๆเจอด่านกังหันลมจอมเปลี่ยนปวดหัวอีกแล้วครับผม ผมก็ปวดหัวทุกด่านอะ อืม เราเห็นเขากระโดดเราก็กระโดด เราเห็นเขากระโดด กระโดดครับ กระโดด อย่าช้า ไปไปไป นั่นแน่ โอ้โห ครั้งนี้เราแบบ ทำเซียนครับ อ่ะ เอาอีกแล้ว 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 โอ้โดนดึง โดนดึง ขอไปก่อน เออ ครั้งนี้เรารอครับ เราเราไม่ยอมให้มันปั่นเราหลายครั้ง เราไม่ยอม เป็นยังไงโธ่ ไปครับ ไปครับ ตรงนี้ ตรงนี้ โอ้ย สวยงามครับ ตรงนี้เราจะพ้นไหม พ้น ไม่พ้นเหมือนเดิม กระเด็นออกนอกจักรวาลมาเวลไปเลย ผมวิ่งสายทางเดิมดีกว่า ผมว่าทางนี้น่าจะชัวร์กว่า ทางนี้น่าจะชัวร์กว่า ชัวร์กว่า ทางนี้น่าจะชัวร์กว่า ไปไม่ได้ ไปไม่ได้ กังหันอยู่ อย่าบัง โอ้โห ไปแล้วครับ ดูผลของการฝึกฝนครับ ไปไหนครับ ไม่ให้ไปอืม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  อ่า แม่งูเอ๋ย จะไปทางไหน เราไม่ให้ไปเอ้ย ไปดีกว่า โอ้โห มีแต่คนชอบแกล้งเพื่อนนะครับ อย่างนี้ ไม่ดีเลย มีแต่คนนิสัยไม่ดีเต็มไปหมดเลย คลิปที่แล้วเราอาจจะให้เพื่อน ให้เพื่อนชนแล้วเราค่อยไปนะครับ แต่คลิปนี้ครับผม เราก็จะทำเหมือนเดิม เราไม่ไปก่อนครับผม เพราะเรายังไม่เซียน ดวงไม่ค่อยดีด้วย เอาเลยเพื่อนๆ ไป ชนชน เออชนออกแล้วไปแล้วผมวิ่งก่อนเลย เอออย่าอย่าบัง อย่าบังผมอย่าบังผมจนเอ้ยขอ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 ไปก่อนขอไปก่อน เอ้ยอ่าประตูอ่ะว่าประตูเปิด เอาอีกประตูนี่มันเปิดทุกคนหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยโดนโอ้โหอย่างนี้แย่แล้วครับ แย่แล้วครับมวลมหาประชาชนเออ เกิดเหตุชุลมุนกันครับผม ที่ประตูฝั่งซ้าย จะทันหรือเปล่าจะทันหรือเปล่า จะทันไหม จะทันไหม จะทันไหมสิบเก้าสิบสิบเก้าโอ้โห ไม่ทัน อีกนิดเดียว ไม่เป็นไรครับผม อย่างน้อยเราก็มีความพยายามเล่นผ่านถึง ด่านแรกไปแล้ว ถึงด่านที่สองเราจะไม่ผ่านก็ตาม แต่ว่าอย่างน้อย เราก็ผ่านด่านแรกปกตินี่เราไม่ผ่านด่านแรกนะครับผม ปกติเนี่ยด่านแรกเราก็จะตายแล้ว ไงครับผมผมบอกแล้วหมวกกันน็อกใบเนี่ย เป็นหมวกกันน็อกที่ทำมาจากนอกโลก ทำให้ผมวิ่งเร็วขึ้นประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แต่ช่วยหม่งประตูเมื่อกี้ไม่ไม่ไหวครับผม เราอย่ามาเสียเวลาดีกว่าเราไปเล่นกันต่อดีกว่าครับผม บอกตรงๆเลยนะครับผม ด่านนี้ผมไม่เคยผ่านเลย ด่านแห่งความสามัคคี แต่ดูเหมือนเหมือนจะไม่ค่อยสามัคคีกันเท่าไหร่ครับ ดูจากสภาพ อือ อื้ออื้ออื้อตกอวกาศไปอีกแล้ว ด่านนี้มันต้องเหยียบสองข้าง เพื่อรอครับ รอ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  เดี๋ยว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  เราต้องกระโดดไปเอ้ย เอ้ยเกาะนี่เราผ่าน เส้นแรกไปแล้ว เราต้องรอครับ เราไปไม่ได้ รอรอเหยียบขึ้นมา อย่ากระโดดกันไปเยอะดิ เออเออเนี่ยได้แล้วได้แล้วไปแล้วครับ ไปแล้วเราจะไปสีเหลืองดีกว่าสีเหลืองปลอดภัยกว่า สีเหลืองปลอดภัยกว่าสีสีเหลืองปลอดภัยกว่า พุ่งไว้เออโหมีแววดีครับแววดี แววดีที่มีคุณเออไม่ใช่ คนละแวว ไปครับอย่ากิ้งขอลุกลุกลุกโอ้โหลุกไม่ขึ้น อืมขอไปหน่อยขอไปหน่อยขอไปหน่อย โดดไม่ได้โดดไม่ได้โดดไม่ได้ ไปสีม่วงก็ได้ เราไปสีส้มต่อ สีส้มสีส้มไปม่วง ม่วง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 ขึ้นมาเฮ้ยอย่าดึงอย่าดึงโอ้โหนิสัยนั่นนี่เราเนี่ย ไปครับไปครับ มีหวังครับยังมีหวังอยู่ โอ้โห ทำไมเขาลงไปฝั่งนู้นกันหมด เราวิ่งมาฝั่งนี้ก็ได้ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรยังมีหวังอยู่ ยังมีหวังอยู่ เหลือเยอะครับเหลือเยอะ เอียงมาเอียงมาเพื่อนเพื่อนมาอยู่ฝั่งนี้ดิ เออเออเอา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 สีม่วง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  กระโดดแล้วไปแล้ว ต้องไปแล้วครับจังหวะนี้จังหวะนี้อย่าเบียดอย่าเบียดอย่าเบียด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฝั่งนี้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 เออขอเข้าหน่อยอย่าดึงนะพุ่งเข้าไปเออ ให้คนความจำดีมาเล่นด่านนี้ซะด้วย กล้วย แตงโม กล้วย แตงโม กล้วย แตงโม มันมีกล้วยกับแตงโมแค่นี้เหรอ กล้วย แตงโม แตงโม กล้วย แตงโมอยู่นี่ กล้วย กล้วยอยู่ข้างหน้า นี่ตรงนี้ ตรงนี้ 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 อย่าเบียด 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 โอ้ย อีบ้าเอ้ย ขอให้พวกเจ้าตกกันให้หมด วันนี้ขอพักแต่เพียงแค่นี้นะครับผม เดี๋ยวผมค่อยไปฝึกหลังไมค์อีกทีหนึ่ง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะครับผม กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมในคลิปต่อไป วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย